สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดือนมี 2 เมนูจากนมมิ้นมาฝากค่ะ นี่เลยค่ะ กาแฟมิ้นและชามิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่ใช้กันเลยค่ะ ค่ะ มาทำเมนูแรกกันเลยค่ะ ชาไทยมิ้นค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากผสมใบชาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นใบชาตามือนี่นะคะ และ ใบชาซีลอนตัวนี้ค่ะ ชาซีลอนตา 666 นะคะ ในอัตราส่วน 1:1 เลยค่ะ ใบชาแดงตามือค่ะ 10 กรัมค่ะ ชาซีลอน 666 10 กรัมค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ผสมรวมกันเลยค่ะ เท่านี้ค่ะ ก็ไปสกัดน้ำชาออกมานะคะ มาค่ะ เริ่มทำเมนูชาไทยมิ้นท์กันเลยค่ะ อันนี้นะคะ น้ำชาสกัดเข้มข้นจากใบชาผสม2ตัวนะคะ เริ่มจากนมข้นจืด 2 ออนซ์ค่ะ นมเมจิ 1 ออนซ์ค่ะ ไซรัปมิ้นท์นะคะ 1 ออนซ์ค่ะ ใครชอบหวานนะคะ เพิ่มนมข้นหวานอีก 15 ml ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของนมมิ้นท์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ เริ่มจากนมผสมมิ้นท์ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย ใบชาสกัดเข้มข้นนะคะ มาที่เมนูกาแฟมิ้นท์ค่ะ กาแฟสกัดเข้มข้นนะคะ 60 ml ค่ะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ มาทำที่นมผสมกันค่ะ นมข้นจืด 2 ออนซ์ค่ะ ไซรัปมิ้นท์นะคะ 20 ml ค่ะ นมข้นหวาน 15 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของนมมิ้นนะคะ ที่ทำเมนูกาแฟมิ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ กาแฟมิ้นนะคะ เริ่มจากนมมิ้นค่ะ ใส่แก้วลงไปเลยค่ะ กาแฟสกัดเข้มข้น 60 ml ค่ะ เทลงไปด้านบนค่ะ